สวัสดีครับวันนี้ผมมา WutJC บูรพาครับวันนี้ก็มาที่อันนี้ที่ไหนนะ ตำบลอะไร
อันนี้ โอเคแล้ว
อรัญนะ อ่าที่ที่ที่อรัญนะฮะนี่ฮะก็มามาดูแปลงทุเรียนที่นี่ฮะก็มีปัญหาเรื่องความชื้นอย่างที่ผมบอกเหมือนกันนะฮะเนี่ยเมื่อก่อนน้องบอกว่าสวยมากเลยฮะสภาพต้น ถือต้นใหญ่มาสวยแล้วก็พอร้อนปุ๊บรดน้ำวันเว้นวัน แล้วก็มีอาการอย่างนี้เลยฮะแตกมา ประมาณนี้เลย พอแตกมาสักพักมันก็จะเป็นอย่างนี้ทิ้งใบ ยอดแห้งนี่ฮะ นี่ฮะอ่าจะเป็นอย่างนี้เลยครับ แต่ดินที่นี่มันจะแน่นที่ผมสังเกตคือดินดินแน่นนี่ฮะสังเกตดินแน่นหน้าดินแห้งนะฮะแต่ดูข้างล่างนะฮะเปียก พึบขึ้นมานี่โหนี่ฮะเปียกมาเลย นี่ฮะยังเปียกอยู่เลยครับเนี่ยเปียกแล้วร้อนร้อนละอุเลย จิ้มข้างล่างนี่ร้อนเลยเหมือนเรา เหมือนเราทำกองปุ๋ยหมักฮะพอเรารดน้ำทุกวันมันบ่ม มันเหมือนการบ่มแล้วมันทำให้ข้างล่างร้อนด้วย เนี่ยโหดินร้อนร้อนมากเลยพอมียิ่งยิ่งมีน้ำยิ่งร้อนยิ่งร้อนเลย ฮะ อ่า นี่ไปหมดเลยฮะ นี่ก็แห้งหมดแล้ว ร่วงหมดแล้วฮะ แล้วทีนี้เรื่องเรื่องบ่อน้ำอ่า ของพี่เขาปรับอย่างนี้ละลดอย่างนี้แต่เขายังลดวันเว้นวันอยู่ ลดวันวันเนี่ยข้างบนพอลดวันเว้นวันข้างบนแห้งฮะแต่ข้างล่างมันเปียกเนี่ยลึกๆอ่ะลึกๆลงไปเนี่ยเปียกหมดเลยฮะ อือหือเนี่ยเปียกเลย อย่างนี้ยังปรับมันยืดไปได้ฮะประมาณสามถึงสี่วันเดี๋ยวพอถ้าเราคุมน้ำได้รากไม่เสียชุดนี้ก็จะเดินออกมาใหม่เนี่ย นี้อ่าอันนี้โคกอาจจะแคบไปหน่อยด้วยอ่าถ้าโคกกว้างกว่านี้หน่อยจะดี แต่เนี่ยเปียกหมดเลยโอ้โหเนี่ยดู เนี่ยอย่างอย่างที่ผมบอกฮะเพื่อนๆสำคัญเรื่องน้ำกันมากให้น้ำกันเยอะ แล้วอาการมันจะมีอย่างนี้เลยผมก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงก็ น้องเขาก็ดูคลิปผมอยู่ตลอดแล้วทีนี้ <laughs> เขาเอ่อต้องให้น้ำตามลูกพี่สั่งเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยพอลูกพี่สั่งอากาศร้อนวันเว้นวัน มันก็จะมีปัญหาจากเมื่อก่อนเขา เอ่อดูแลแล้วมันก็โอเคอยู่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราคุมได้ฮะ รากจุดนี้มันยังอยู่เดี๋ยวเขาจะเป็นต้นใหม่ได้ถ้าเราคุมเรื่องน้ำได้นะฮะแต่ต้องพยายามคุมเรื่องน้ำให้ได้อย่าอย่าให้ อย่างเงี้ยสมมุติดินแห้งแล้วเนี่ยอ่าหน้าดินแห้งแต่ข้างล่างยังเปียกเนี่ย พรุ่งนี้เราไม่จำเป็นต้องรดฮะมันอยู่ได้ไปถึงสาม สองสามวันถ้าอยากจะให้หน้าดินมันเสมอเนี่ยเอาฟางมาคุมอย่างนี้อ่าคุมรอบๆฮะมันก็จะใช้ได้ฮะ โหแล้วนี่ก็เป็นสวนป่าด้วย น้ำก็ถือว่าโอเคนี่มันแห้งไหมเนี่ย มันแห้งมากกว่านี้ไหมน้ำอ่ะ ไม่แห้งแล้วใช่ไหมโอ้ถ้าอย่างนี้ก็ยังพอทำสวนได้ฮะ แต่ว่ามันต้องลอกอีกแล้วเนี่ย
แต่ว่าจะรอให้มันแห้งแล้วจะจบ
อ๋อ
จบแล้วก็
อืมเพราะจริงๆถ้าสวนสวนทุเรียนจริงน้ำต้องเยอะกว่านี้ โอ้
จะเสียจังได
<laughs> ก็ปลูกเยอะมากฮะก็ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผม มาพาไปดูข้างในอีกอีกคลิปหนึ่งครับอ่า